บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนครูหญิงก็ให้เรียนไปฝึกอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกกันเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างนักเรียนส่งกันครบทุกคนหรือยังคะนักเรียนคนใดที่ยังค้างงานให้ส่งงานในไลน์ส่วนตัวคุณครูหญิงด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านนะคะคำศัพท์กันแล้วก็ดูความหมายของคำศัพท์กันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเปิดหน้า 156 นะคะ และดูคลิปวิดีโอตามกันไปได้เลยค่ะหนังสือภาษาปาทีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมายกันใน ท้ายบทนะคะ อ่านดูในหน้าที่156 นะคะ คำแรกนะคะ ระเบียบ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นโยบายหมายถึงอะไรคะนักเรียน หมายถึงหลักและวิธีปฏิบัติ ซึ่งถือเป็นแนวดำเนินการ ประชาธิปไตยหมายถึงระบบการปกครองที่ประชาชนนะคะ มีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน ยอมรับเสียงข้างมากที่มีเหตุผลนะคะ พฤติกรรมหมายถึงการกระทำที่แสดงออกถึงความคิดและความรู้สึก พันเผ่าหมายถึงโดยทั่วไปใช้ว่าเชื้อสาย ระเบียบนะคะหมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติหรือดำเนินการ รัฐธรรมนูญหมายถึงบทกฎหมายสูงสุดที่จัดระเบียบการปกครองประเทศ สันตินะคะหมายถึงความสงบสันติธรรม การนำความถูกต้องตามหลักธรรมมาใช้รักษาความสงบ สิทธิพิเศษหมายถึงโอกาสที่จะกระทำการใดๆได้เกินกว่าที่กำหนดไว้ เสรีหมายถึงมีอิสระที่จะกระทำได้โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น อ่านประโยคนะคะ คนไทยทุกคนรักสันติ เด็กๆเข้าแถวซื้ออาหารอย่างเป็นระเบียบ ผู้สมัครเป็นหัวหน้าห้องต้องแถลงนโยบายของตนนะคะถ้าสังเกตเห็นเพื่อนมีพฤติกรรมไปในทางไม่ดีต้องช่วยกันเตือนนะคะ ประเทศไทยมีการปกครองระบอบต่อไปมาดูนะคะ เสรีหมายถึงมีอิสระที่จะกระทำได้โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น อ่านประโยคนะคะ คนไทยทุกคนรักสันติ เด็กๆเข้าแถวซื้ออาหารอย่างเป็นระเบียบ ผู้สมัครเป็นหัวหน้าห้องต้องแถลงนโยบายของตน ถ้าสังเกตเห็นเพื่อนมีพฤติกรรมไปในทางไม่ดี ต้องช่วยกันเตือน ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่เป็นสีเขียวนี่ก็คือ เขามาแต่งประโยคนะคะ ให้มีคำศัพท์นี้ลงไปในประโยคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีนะคะ การบ้านให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะคำศัพท์แล้วก็แปลความหมาย พรุ่งนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะแปลความหมายของคำศัพท์ในหน้า 156 157 เป็นคะแนนด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านนะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์